โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปนี้อัดตอนประมาณตีสองสิบนาทีครับ ก็วันนี้จะสอนใช้ตัว สองพันสิบสาม เอฟ แอล อี FL Editor นะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราโหลดเสร็จปุ๊บ เราได้ตัวไฟล์มานะครับ กดแตกไฟล์ก็ได้อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่โปรแกรมเลย โอเค เข้ามาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ มี Open Bin Edit Bin Open Football Live Save Football Live Bin นะครับ ภาษาจีนนะครับ โอเค ไม่ไม่สนใจมัน เข้ามาที่ Open Edit Bin อ่ะ มันจะถามหา Save Game นะครับ Save Folder Save Game อยู่ใน My Document นะครับ อ่ะ เปิดให้ดูก็ได้ครับ นี่ครับ โคนามิ นี่ครับ เนี่ย เซฟ เนี่ยคือเซฟของเกม PES นะครับ เนี่ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับ อันอื่นไม่ต้องไปดูนะครับ อย่ามายุ่งเรื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่ให้ดูนะครับ โอเค อ่ะ เปิด Edit Bin ขึ้นมา คลิกไปเลย หลังจากนั้นกดไปที่ Open Football Live Bin กดไปที่ เอ็ม แอล นะครับ เอ็ม แอล ศูนย์หนึ่ง คือ Master League ช่องที่หนึ่งนะครับ อืมกดมาแล้วเนี่ย คือทีมที่แอดมินเล่นไหมคือ ลิเวอร์พูลนะครับ โอเค ผมกดโอเคเลย อ่า ไม่ต้องดราม่านะครับ ว่าแอดมินเชียร์ทีมอะไรนะครับ ที่เลือกมาก็น่าจะรู้นะครับ ว่ากูเชียร์ทีมอะไรนะครับ เวลากูแพ้บ่อยๆ ก็อย่าถากถางอย่าด่านะครับ ช่วงนี้แม่งยิ่งกากๆอยู่ โอเค เข้ามาแล้วปุ๊บ จะมีอย่างนี้เต็มไปหมดเลยฮะ นี่ นี่เป็นลีกนะครับ ลีกต่างๆ อันนี้เป็นรายชื่อทีมที่นักเตะที่แอดมินใช้นะครับ นี่ครับ ตอเลสเลน ตอเลสกับลิเวอร์พูลนะครับ แหม นี่ครับ เต็มไปหมดเลย อาเมโล ฟาเกา อัลบา ชาบี้นะครับ แอดมินบ้าสเปนนะครับ นี่จะมีอย่างนี้ครับ ข้างล่างลงมานี่จะเป็น จะเป็นเนี่ย เนี่ยโกงตังครับ อันนี้เป็นตัวโกงตังนะครับ นี่เรา edit ได้เลยนะครับ edit โอ้แม่งยุงเยอะชิบหายตอนคืน ที่สั่นๆนี่คือตบยุงนะครับ ขอโทษด้วย เนี่ยโกงตังครับ โกงตัง edit เสร็จแล้วกด done นะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อ นี่เป็นค่า จี พี นะครับ เราก็โกงได้นะครับ จะโกงเท่าไหร่แม่งก็โกงไปนะครับ มีปัญญาโกงมึงก็โกงกันไปครับ เนี่ยมันก็เสร็จนะครับ มึงโกงไปเก้าหมื่นแล้วนะครับ Unlock Boot เนี่ยเนี่ยเนี่ยติ๊กไปให้หมดอะครับ นี่โปรแกรมมันใช้ไม่ยากหรอกครับ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องวิธีการซื้อตัวครับ สมมุติผมอยากได้ เอาใครดีวะ เนี่ยนึกตักเตะที่ผมชอบก่อน ใครดีวะ คิดไม่ออก แม่ง ซื้อใครดีอะคิดไม่ออกเว้ย อ่ะ นี่เลย แม่งกำลังดังช่วงนี้ อ่ะ ออส ออสการ์ดีกว่า อ่ะ ผมอยากได้ออสการ์นะครับ เอาเมาส์มาแตะไว้ที่ออสการ์ครับผม เสร็จแล้วมาที่ transfer นะครับ นี่ transfer ครับ อันนี้ปุ๊บมันจะมี transfer fee นะครับ transfer fee นี่คือค่าธรรมเนียมในการย้ายตัวนะครับ ก็ปรับแม่งน้อยๆครับ เงินเราจะได้ไม่เยอะ ไปห้าร้อยพอครับ นี่ salary นี่แปลว่าเงินเดือนนะครับ ภาษาอังกฤษมาละคำนะครับ salary แปลว่าเงินเดือนครับ เอาไปอาทิตย์ละห้าร้อยพอครับ เปลือง ปรับตรงนี้เป็น transfer โอเคนะครับ ถ้า I will approve เนี่ยคุณต้องรอครับ ก็คือต้องรอเราอนุมัติก่อน แล้วก็ broken เนี่ยคือฉีกสัญญานะครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน year เนี่ยคือต่อสัญญาห้าปีนะครับ เรากด transfer โอเคไปเลยครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วครับ การย้ายตัวนักเตะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวพอเราเข้าเกมไปนะครับ อีออสการ์เนี่ย เราเลื่อนไปอีกวันหนึ่งออสการ์จะย้ายมาอยู่ทีมเราแล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราต่อไปเรามาดูตรงนี้ครับ นี่ ไอพวกขี้โกงทั้งหลายครับ โปรดดูทางนี้ครับ นี่ครับ เรากด edit ครับ เราโกงพลังแม่งได้ครับ จัดไปเลยครับ attack หนึ่งร้อยครับผม แม่งเก่งจริงๆ อ่ะ แม่งเป็นโกเก่งด้วยนะครับ ออสการ์ มึงเอาไปร้อยหนึ่งโอเค เนี่ย อยากให้แม่งเล่นตำแหน่งไหนครับ ให้แม่งเป็นโกนะครับ ให้แม่งเป็นแบ็คขวา แม่งเป็นได้หมดอ่ะ เนี่ย ให้มันเล่นเท้าซ้ายเท้าขวานะครับ ให้มันเจริญเติบโตครับ เนี่ย early peak เนี่ยแปลว่าแบบโตไวนะครับ standard ก็มาตรฐาน late peak ก็คือแม่งมาเก่งตอนแก่นะครับ เนี่ยก็ดูเอาครับ นี่แล้วมาตรงนี้ครับ นี่สิ่งที่คนรอคอยครับผม บูทครับ มันจะมีหมายเลขอยู่ครับ คือตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าหมายเลขอะไรมันเป็นอะไรนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย เลขสามเนี่ยน่าจะเป็น อดีซีโร่อดีอดีอดีซีโร่ครับ รุ่นรุ่นรุ่นซัวเรสอะครับ สีน้ำเงินอะไรประมาณเนี้ย ผมยังไม่ชัวร์นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นพวก skill card นะครับ เราอยากให้มันเพิ่มอะไรตรงไหนเข้าไปนะครับไหนติ๊กแม่งมั่วซั่วหมดเลยครับ คำแปลเนี่ย ถ้าแปลไม่ออกเน้น Google ไปก่อนนะครับ คือผมแปลออกได้ทุกคำแหละครับ แต่ขี้เกียจแปลนะครับ ไว้ว่างๆก่อน ถ้าไม่ถ้ารีบจริงๆก็ไปใช้ Google แปลนะครับ แปลไม่ยากครับ นี่ก็เป็นเงินเดือนนะครับ ที่เขาได้อยู่ ตอนนี้ไม่เป็นไร อันนี้ no injury นะครับ เราก็ติ๊กให้แม่งนะครับ แม่งจะได้หายเจ็บ ถ้ามันเจ็บอยู่ นี่เป็น condition เนี่ย อยากให้แม่ง แม่งไม่ฟิตนะครับ แม่งตัวดำอยู่อะไรกดให้แม่งตัวแดงนะครับ แม่งจะได้ฟิตฟิตวิ่งเยอะๆ เนี่ยโอเค เสร็จแล้วกด done ครับ เท่านี้ครับ แม่งเสร็จละ เนี่ย พอเซตทุกอย่างเสร็จ กดตรงเนี้ย save football life bin แม่งจะเซฟให้นะครับ และทุกอย่างก็จะจบนะครับ แม่งง่ายจริงๆครับ เนี่ยที่ที่ที่น่าใช้นะครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็คือการโกงตังนะครับ จี พี โกงเงินสโมสรครับ การโกงเงินนักเตะ การ edit ค่าพลังนักเตะครับ แล้วก็การปลดล็อก boost นะครับ การเลือก boost ให้กับนักเตะนะครับ นี่เราสามารถปรับให้มันได้ทุกตัวนะครับ ต้องทำทุกตัว ปรับไม่ให้มันเจ็บนะครับ โกงมัน โอ้เยอะแยะครับ เนี่ยครับความสามารถของโปรแกรมมัน ตามจริงมันมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่อันนี้เอาแบบคร่าวๆ เอาแบบ ง่ายๆสำหรับคนที่ไม่รู้วิธีนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ เอาเป็นว่า แค่นี้แหละ ง่วงนอนแล้ว บ๊ายบาย โยโย่